บอกเลขบอกเอียงก็หมายเลขโทรศัพท์พี่น้องครับนะครับ เปิดโอกาสให้พี่น้องได้มาทักทายกันนะครับ
ค่ะ
on air ทั้งไลฟ์สดกันเลยนะครับ 0829947936 นะครับ เป็นเบอร์ใหม่ของบอยศิริชัยนะครับ พี่น้องโทรมาถามข่าวถามข้าวถามสารทุกข์สุขดิบกันได้ มาเปิดใจหรือบางที่เขาอาจสิมาแลกเปลี่ยนกำลังใจดีๆนะครับแลกเปลี่ยนแนวคิดดีๆกันก็ได้นะครับ โทรมาตอนนี้เลยนะครับ โอ้โทรต่ำกันเป็นกำลังโทรมา
โทรบ่ได้อีพอสิหายพะนะ
โทรคำว่าไม่นะคะ
โทรบ่ได้อีพ่อสิให้ว่าซั่นปะ
เออ
ลงมาโทษอยู่ตารางค่ะเอามาเร็วมาเร็วมาเร็วเอาขออนุญาตรับนะคะกวาสิรุต
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะใช่เบอร์พี่บอยไหมคะ
เบอร์บอยศิริชัยเมดโตเลยครับ
ใช่ค่ะ
อุ้ยโทรติดด้วยดีใจ
โทรจากไหนครับผม
เอออยู่ขอนแก่นค่ะ
อยู่ขอนแก่น
โอ้ไม่ไกล
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีส
แดนบ้านอยู่แดนอีส
ชะชะ
าน
ชะชะชะ
าน
โอบแมน
น้องเป็นสาวหนุ่มอยาก
โอ้
บ่แม่นแล้ว
โอ้แม่นแล้ว
ตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่ครับ ฮัลโหล
คือ
กำลังเบิ่งไลฟ์สดอยู่แม่นบ่ครับ
ค่ะใช่ค่ะกำลังดูไลฟ์สดอยู่
เป็นยังไงเนี่ยครับอยู่ที่ขอนแก่นมีโควิดไหมครับ
อ๋อ เพิ่งเจอไปเมื่อวานอีกหนึ่งราย
โอ้แตกอีกหนึ่งไร่แล้วอยู่ขอนแก่น
โอ้ ค่ะ
นะครับเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากที่เบิ้งไลฟ์สดนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้เราได้ เป็นแฟนคลับกันแบบนี้ตลอดไปได้บ่ครับ
ได้ค่ะหนูติดตาม ตอนแรกหนูเริ่มติดตามจากเพลงของพี่แนนนะคะ
โอ้
ที่ร้อง
อ๋อ
ยขอบคุณมากค่ะ
แก้ม ลอย หนูชอบมากแล้วหนูก็ เออ <laughs> ฝึกร้องฝึกร้องมาจน มันก็ไม่จบสักทีอะค่ะมันไม่ได้ตรงท่อนกลางค่ะมันยาก
อ๋อ
หนู
อยากฟังสักท่อนได้ไหมคะ
ไม่ใช่คนอีสานด้วยนะคะ
ขอฟังสักท่อนได้ไหมคะ
เขิน
<laughs> มันเขิน
ร้อง ห้องให้ฟังจากท่อนเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็ฟังนิดนึง
มันจะเผลอไปร้องท่อนผู้ชาย
อ๋อ <laughs> งั้นเดี๋ยวแนนร้องให้ฟังท่อนหนึ่งแล้วกันนะคะ
ตอนนี้เรียนหรือว่าทำงานครับผม
ฮะ โอ้
หนูทำงานด้วยแล้วก็เรียนด้วยค่ะ
อ๋อ
อ๋อครับนะครับเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยคือแนนมัญญพรเลย
เหมือนกันเลยนะคะ
น้องแนนตอนที่เรียนอยู่นะครับก็หาเงินส่ง
ค่ะชื่อเหมือนกันด้วย
ใช่ไหมครับชื่อแนนด้วย
โอ้
ก็ชื่อแนนใช่
โอ
โอ้ขอบ้คุณนะคะ
ค่ะ
ก็ ตอนนี้ขอโทษนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้23ค่ะ
เท่าอายุเท่ากันด้วย
23
ว่า 43
ฮะ อายุเท่อกันจังไหนเจ้าของสี่ 30หรอ
อายุเท่า เอา เอากันยังว่าเดี๋ยวอย่าบอกออกไรโสด
ถ้างั้นเดี๋ยวให้เป็นพี่เป็นน้องกันกับพี่แนนนะครับ
ค่ะ
อุ้ยดีใจจังเลยค่ะขอเป็นน้องสาวทุก
อ่า
ขอบคุณน้องแนนนะคะขอบคุณน้อง
คนเลยได้ไหมคะ
เออ
แนนจากอยู่ที่ขอนแก่น
ขอบคุณน้องแนนนะครับโทรมาให้กำลังใจพี่แนนแล้วก็
ขอบคุณนะคะ
พี่บอยนะครับแล้วก็พี่บึง
ค่ะ
พี่บึง
นะครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้เรียนจบนะครับตาม
อ่า
ขอให้เรียนจบตามโปรแกรมนะครับแล้วก็จบแล้วก็ขอให้ได้ทำงานดีๆนะครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
พี่ๆทุกๆคนเลยนะคะให้ผ่านโควิดไว้ให้ได้นะคะผ่านไปด้วยกัน
โอ้ขอบพระคุณคร
เออั
บขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ขออนุญาตรับสายต่อไปเลยนะคะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับบอยศิริชัยรับสายครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
<laughs> จากไหนครับผม
โอ้ยมักยี่หึงหลายจ้า
จากไซครับผม
จากน้องผ้าเยอรมันจ้า
โอ
โอ้
้
อาด
นี่แฟนคลับยายวึงแม่นบ่ครับ
สวัสดีค่ะ มักเบิ้งคลิปขายก๋วยเตี๋ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวอะจ้า
ว่าเพิ่นนังซีเรียสอยู่เพิ่นคนบ่เข้าใจคนคิดว่าเป็นเรื่องจริงไหมครับคนคิดว่าเป็นเรื่องจริงบัดนี้คนไปคอมเมนต์ด่ายายวึงแบบเพิ่นมาอ่านแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นเสียใจก็เลยว่าพ่อต้องดีใจเด้พ่อวึงต้องดีใจเพราะว่า
<laughs> อาด ค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าเรื่องจริงตอนแรกก็คิดว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
เรื่องจริงอะค่ะ
อ่า
<laughs> เพิ่งหูตอนนุ่มบอยเฉลยล่ะค่ะ
อ๋อครับเพิ่นมันเป็นการแสดงแต่ว่าผมก็เลยให้กำลังใจพ่อวึงไปว่าพ่อบ่ต้องเสียใจพ่อต้องดีใจว่า
<laughs> ค่ะ
คนอินคนคิดว่าเป็นเรื่องจริงแสดงว่าพ่อแสดงสมบทบาท
นี่นะคะ
อืมเอาเว้ากับพ่อวึงครับ
ติดตามมาตั้งแต่ตอนซื้อก๋วยเตี๋ยวล่ะค่ะ ติดตามมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ
เออ
ว่าโอ้ยมียายนี่เจ้าคือคักแท้
ขอบคุณหลายๆจ้ะ <laughs> ได้เบิ่งก้นปูบ่จ้ามื้อนี้
เอาใช้มาปวดแขวเศร้าไป
อันได้ยินเสียงอันก็เลยเศร้าปวดแล้วแม่จ้า
<laughs>
โอ
โอ้
ดีใจหลาย
ได้
้
ตื่น
กำลัง
ยโอน
เต้นกัน
ใจ
เงินไปให้100 บาทแล้วจ้าช่วงนี้โควิดอยู่ต่างประเทศก็บ่ค่อยได้เฮ็ด
อ๋อ
ค่ะ
อืม
งาน
ครับอันเป็นจังไหนทางเยอรมันครับโควิดเฮาสถานการณ์ดีขึ้นไปครับ
ขอบคุณนะคะ
แย่มากเลยค่ะหยุดงานมา
อืม
อืม
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วค่ะ
อืมครับครับก็บ่ต่างกันกะเอาช่วงนี้เฮาหันใจยาวๆไว้ซะก่อนอย่างอื่นเอาไว้ที่หลังนะครับ
ค่ะ
จ้าเบิ่งเบิ่งยายบึงนี่ล่ะจ้าและมีความสุขขึ้น
ครับ
โอ้
ขอบคุณหลายๆ
เอา
ขอบคุณหลาย
เด้อที่เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง
ให้เป็นมาเป็นพี่เป็นน้องมาเป็นลูกสาวลูกฮักเมวึงเอาเว้าก็ลูกสาวดูบัดนี้
จ้า
ๆอักจ้า
โอ้ย ยายบืนคิดฮอดคิดฮอด
จ้า จ้าขอบคุณหลาย
มีโอกาสสิได้ไปเยี่ยมมีโอกาสสิได้ไปเยี่ยมอยู่เมืองไทยเด้อ
ๆจ้า สิพาไปเที่ยวเขื่อนลำปาว
จ้าเคลื่อน ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ
ค่ะ
สิพาไปขี่แพ
น่ารักทุกคนเลยค่ะสู้ๆเด้อค่ะ
ค่
คร
จ้
ะขอบ
ับ
า
คุณนะคะ
ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณจากเยอรมันนะครับโทร
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
มาเล่นน้ำกันได้ครับพี่โทรมาเล่นน้ำกันได้ครับผม
ค่ะ
นะฮะโทรเข้าเบอร์ผมก็ได้
ได้ค่ะขอบคุณหลายๆเบิ้งยายบึงนี่ล่ะมีความสุขเบิ้งบอยกับยายบึงนี่ล่ะสนุก
ครับ
จ้
อ่
หัวเราะมัน
า
า
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
แสดงได้ดีมากเลยค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
ผม
ค่ะสวัสดีนะคะ
โอ้โทรมาสองสายแล้วนะครับ
อาร์ต
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> นะครับพี่น้องอยู่ทั้งเมืองนอกนะฮะพูดบางที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานช่วงนี้เพิ่นเหงานะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเพิ่นก็มาเบิ่งคลิป ไม่ใช่วึงเพิ่นแสดงนะครับบางคลิปคน
อืม
จ้า
ก็อินเกิน
<laughs>
<laughs> คลิปขายก๋วยเตี๋ยวคนด่าว่าซั่น
โอ้พี่น้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
เอาพี่น้องโทรมาอีกครับ 0829947936 ครับ 0829947936 อีกหนึ่งสายหนึ่งเบอร์
ค่ะ
อีกหนึ่งหรืออีกสอง
อีกซองก็ได้ค่ะ
อีกสองสายสองเบอร์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มาแล้ว
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
พระเอกบอยสวัสดีค่ะ
ครับบอยศิริชัยรับสายครับโทรจากไสครับ
ค่ะ
ร้องเพลงม่วนม่วน
โอ้ยขอบคุณครับโทรจากไสครับผม
เออคนเดทโทรจากไอร์แลนด์จ้า
โอ้ยโทรจากไอร์แลนด์โอ้ยดีใจครับ
โอ้ต่างประเทศนะคะ
ส่งดาวให้อยู่
เป็น ส่งดาวให้อยู่
จั่งใดทั้งบ้านยามใดสิได้ไปเล่นน้อ
อืม
จังว่าผม ย่ำอยู่หน้าเฟซย่ำไลฟ์สดจังสี่กับไข่แน่ครับมีความสุขแต่ว่าเขาไปในห้องนี่ก็ เครียดเครียดคิด คือทั้ง
ให้กำลังใจให้รักกำลังใจ
ครับ ครับทั้งเป็นห่วงลูกน้องทั้งเป็นห่วงเจ้าของทั้งเป็นห่วงอนาคตว่ามันสิไปในทิศทางไหนเพราะว่ามันก็รู้สึกว่ากสาหัสพอสมควรอยู่อันที่จริงแล้วเพราะว่า มันอยู่ในช่วงที่กำลังสร้างเนื้อสร้างโตไหมครับกำลังลงทุนแล้วบางอย่างเฮามีภาระก่อนที่มันสิเป็นโควิดเกิดขึ้นนะช่วงนี้ก็เลยต้องแบบสู้กับ ทุกๆด้านที่มันเป็นภาระสืบเนื่องมาตั้งแต่ก่อนโควิดว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเริ่มต้นของวงไหมครับเพิ่ง5 ปี
ให้กำลังใจให้กำลังใจให้มันผ่านไปได้
ก็มีกำลังใจย่ำไลฟ์สดแล้วมีคนเบิ่งแบบนี้แหละครับ
ทั้งบ้านอันเพิ่นบ่ได้ยกเลิกมั้งเห็นเพิ่นว่าเลื่อนมื้อซื่อๆเพิ่นรอตั้งแต่ทางอิหยังล่ะทางอำเภอทางหยังอนุญาตละมั้ง
ครับผมก็
อืม
ประมาณนั้นแหละครับพี่เพราะว่างานก็บ่ได้มียกเลิกแต่ว่าเจ้าภาพเลื่อนออกไปแต่ว่าพวก ลูกน้องรายจ่ายอิหยังต่างๆมันก็บ่ได้เลื่อนออกไปนำเดะบัดนี้ผมก็ต้องสู้แบบ
แม่น
นี่ล่ะพายายวึงเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง
แม่นเข้าใจอยู่หม้องหั้น
ครับพายายวึงเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังพอได้ม่วน
เข้าใจอยู่โอ๊ย
เห็นพี่น้องเขามาหามาให้กำลังใจแบบนี้ก็มันก็รู้สึกดีขึ้นแล้วก็พระ
อ่า
ดีใจ
มันเหมือนกับเฮามีแนวเฮ็ดไหมครับคันนอนอยู่ซื่อนี่โอ้ปวดหัวเลยครับ
มีกำลังใจนะคะ
<laughs>
ทั้งพุ่นเป็นจังไดครับทั้งไอซ์แลนด์
แม่นอยู่แม่นอยู่ เบิ่งคลิปอยู่เบิ่งคลิปอันมื้อนี้พากันอันพายายบึงไปขุดปูให้กำลังใจยายบึง
ครับ
อ
เด้อ
ื ม
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ให้กำลังใจน้องน้ำน้องแอนให้กำลังใจทุกคนเลย
ขอบคุณ
ครับ
มื้อนั้นเบิ่งอยู่สิไปสิพากันไปเล่นอยู่อันสาวน้อย
ค่ะ
ครับ
เบิ่งอยู่ก็ซื้อตั๋วนำซุเทื่อนั่นล่ะรอบที่แล้วก็ซื้อ
อื
โอ้ยขอบคุณครับผม
ม ขอบคุณนะคะ
สนับสนุนอยู่
ครับ
อันได้เบิ่งแหน่บ่ได้เบิ่งก็ <laughs> ซื้อ
ครับ
บางเทื่อแบบว่าอันไปธุระจั่งซี้นะก็บ่ได้เบิ่ง
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับผมเป็นจังไหนครับทั้ง
ก็มาเบิ่งย้อนหลังแหน่จั่งซี้
ทั้ง ทั้งพุ่นโควิดเป็นจังไหนครับกระทบหลายบ่ครับ
ทางที่ติดมื้อละ7-8 พัน
อื
โอ้
ม
ติดมื้อละ7-8 พันตายบางมื้อก็70
ครับ
80
ครับ
อืม
แล้ว
อันก็มีแต่ผู้เฒ่าแหละส่วนมาก
ครับแล้ว จังไหนพี่ก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ก็
ค่ะ
save ให้ได้หลายที่สุด
อัน บ่ได้เฮ็ดงานขอบคุณค่ะตอนนี้ก็บ่ได้เฮ็ดงานอยู่บ้านเพิ่นทาง
ครับ
อ๋อ
รัฐเพิ่นบ่ให้ออกเพิ่นให้ หยุดเพิ่นบ่ให้เฮ็ดงานให้พากันอยู่ในบ้าน
ครับผม
ก็สิเฮ็ดงานตั้งแต่พวกอันโลตัสพวกจั่งซี้นะพวกห้างที่ขายแนวกินจั่งซี้นะ
อืม ครับผม
อืม
โอ้
เท่านั้น
ครับเพราะ
คนอันสิอัน มีชีวิตได้กลับมาเบิ่งหมอลำบ่นี่
มี
คนเบิดประเทศ 4 ล้านกว่าคนตายมื้อละ
นี่ อืม
โอ้
ติดมื้อละหลายปานนี้
โอ้ยเอาใจซอยครับช่วงนี้เอา
จ้า
ให้กำลัง
ชีวิตเข้า
ค่ะ
ใจเด้อส่งดาวให้อยู่ถ้าเห็น
ไว้ซะก่อน
ค่ะ
ถ้าตื่นมาพ้อไลฟ์สดก็เบิ่งก็ส่งดาวให้กำลังใจซุคนล่ะ
โอ้ น้ำตาสิออก
จังใดก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
ดูแลสุขภาพเด้อ
ค่ะอัน
ค่ะสู้ๆนะคะ
ผู้อันพี่อยู่ทางพุ่นก็ขอให้ปลอดโรคปลอดภัยเด้อค่ะเด้อห่างไกลจากโควิดอย่าเข้ามากำมากายเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
จ้า จ้า ให้กำลังใจน้องน้ำจ้าสวัสดี
จ้า
ค่
ค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
มากๆค่ะ
สวัสดีนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้าจ้า
อัน
โอ้
อ่ะอีกหนึ่งสายค่ะ
คุณอันบุญยิสา บุญยิสา
หืม
โอนเงินให้เจ้าแม่แล้ว งวดหน้าขอสามตัวตร้งๆ
<laughs> โอ
พี่นี่ละพี่นี่ละ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอีกหนึ่งสายค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
พูดดังๆหน่อยค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับบอยศิริชัยครับ
ค่ะได้ยินไหมคะ
ครับผมจากไหนครับผม
ได้ยินแล้วค่ะ
จากสุรินทร์ค่ะ
จากสุรินทร์นะค้รับ
โอ
โทรมาให้กำลังใจนะครับจากสุรินทร์กับอยู่บ่ไกลกันกับสารคามครับ
แม่จ้ะ ค่ะ
อยู่ไม่ไกลกันจากมหาสารคามไปสุรินทร์ก็ประมาณไม่ถึง200กิโล
ใช่ค่ะ
170
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะบ่ไกลค่ะ
อ่า
ครับอยู่อำเภอใดครับผม
อ่ะอหย่างนะคะ
อยู่อำเภอใดก็ครับ
อ่าอยู่อำเภอรัตนบุรีค่ะ
โอ้อยู่เขตต่อเขตกันเลย
โอ้อยู่บ่
สุรินทร์
นะครับ
ไกลบ่ไกลค่ะ
รัตนบุรีมีก๋วยเตี๋ยวแซ่บอยู่หน้าวัด
หน้าวัดพระธาตุหน้าวัดบรรทัด
บรรทัดนะครับ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บแซ่บร้านน้อยๆของ
อ๋ออ๋อที่
ครับ
เคยเห็นมันเหล่งอยู่แถวๆนี้อยู่
อ๋อครับ
อืม
อยู่แถวอะไรวัดแถวงานประจำปีแม่นบ่ปีนี้ได้มาบ่
ครับผม เม ปีนี้นี่แหละครับค่าโควิดเลยบ่ได้ไป
<laughs>
<laughs> เอออยู่วัดอะไรนะวัดโพธิ์ศรีธาตุบ่ไปเห็นประจางมา
อืม
อ๋อครับผม
แม่นบ่แถวนั้นเนาะ
ครับผม
ค่ะ ยังไงแน่ทั้งบน
โอ้ยก็ตามคือจังเห็นครับตามสภาพ
อ่า <laughs>
<laughs> หางานเฮ็ดให้เจ้าของครับงานประจำเฮาบ่ได้เฮ็ดก็ขุดขุดเคลียร์ๆอยู่แถวนี้ครับ เบิ่งฝากเบิ่งคลิปแหน่เด้อครับสนับสนุนแหน่
อ๋อเบิ่งทุกคลิปเบิ่งทุกคลิปมา
<laughs>
ตลกดีเนาะยายบึง
ค่ะ <laughs>
ครับผมโดยเฉพาะยัง
มานักเรียนวึง
อันใดก็
มานักเรียนวึงค่ะนักศึกษาวึงอะนะเด็กหญิงวึง
โดยเฉพาะยายบุงยายบึงเพิ่นว่า
จ้า
<laughs>
ขอบคุณหลายๆอันนักเรียนบ่ขี้ดื้อดอกเพราะว่ามีอ้ายเป็นผู้ปกครอง
นักเรียนขี้ดื้อบ่เนาะ
โอ
โอ้ย้อยากเป็นผู้ปกครอง
แม่น
เออว่าสิย้ายไปสอนโรงเรียน
ที่ มาสอนในจ้า
เด็กหญิงวึงอยู่นักเรียนขี้ดื้อบ่เนี่ย
เรียนออนไลน์
มาเรียนออนไลน์
ฮะ <laughs> เรียนออนไลน์เด้อตอนนี้เรียนออนไลน์
<laughs> จ้า
เขาเรียนเนี่ยเด้อ
จ้าคันอ้ายให้เข้าก็สิเข้าคันอ้ายบ่ให้เข้าอีหลาก็บ่เข้าดอกเรียนนั่น
ครับผม
<laughs>
ย้านไปมักพันโลง
โอ้
<laughs> โอ้ สิไปมักคนโล่งมาสั่นด้วย
<laughs> จ้า
<laughs> ครับผม
ย้านอ้ายตีแหม
ทางสุรินทร์ก็รักษาสุขภาพนะครับ ช่วงนี้คือสิบ่หนาวแล้วล่ะนะครับ
ค่ะค่ะ บ่มีดอกโควิด
นี่ล่ะ
บ่ค่ะบ่หนาวค่ะ
ครับผม
ร้อนแล้ว
อย่าไปใกล้ช้างเด้อ
เอาเป็นหยังเมืองเพิ่นเมืองสร้างเพิ่นก็ต้องอยู่กับสร้างตัว
อันย้านแหมอีหลาย้านช้าง
มายายวึงมาไอ้มาเที่ยวเมืองสร้างสิพาไปเบิ่งสร้าง
ครับ
เออสิไปรีอยู่จังไหนเนาะบากันไปว่า
เอาให้อ้ายพามา เฮ็ดคลิปมาเที่ยวเมืองสร้างบ่ไกลอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
จ้า อันเพิ่นให้ขี่บ่ล่ะจ้า
ขี่เพิ่นให้ขี่อยู่นี่เพิ่นมีพิพิธภัณฑ์สร้าง
ป้า
สิกล้าขี่บ่ล่ะ
อีหลาจะไปขี่ช้างงาเด้
โอ้โห ค่ะ
คันช้างสิไปขี่ช้างงา
ค่ะ มาเรื่อยให้อ้ายบอยแหละพามาถ่ายคลิป
จ้า ไปถ่ายคลิปญี่ปุ่นล่ะ
ออกนอกสถานที่ มาขี่ช้างคือสิม่วนคือสิตลกดีเนาะยายเอิง
โอ้พี่น้องอยู่ต่างประเทศกันหลายนะครับเอาขอบคุณพี่สาว
เนี่ย
เออค่ะค่ะค่
จากจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
ะ
โทรมา
ขอบคุณนะค
ค่ะ
ให้กำลังใจ
ะ
สู้ๆเด้อ
นะครับโทรมาเล่นได้ครับนะโทรมาได้24
ค่ะ
ชั่วโมงเพราะว่าช่วงนี้ผมนอนบ่ค่อยหลับ <laughs> ครับเอาฟังเพลงกันต่อนะครับขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับ
โอ้ ค่ะ